ไปดูเรื่องของวัคซีนนะครับยังคงรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชรณรงค์ครับฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันและลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงครับหากติดเชื้อโควิด -19 หลังพบการฉีดเข็มที่3ในพื้นที่แค่20%เท่านั้นครับ โดยนายแพทย์พงษ์พจน์ธีรานันตชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเป็นประธานเปิดงานรณรงค์การฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปครับ Long Acting Antibody หรือว่า LAAB นะครับให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพื่อสร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นแก่ประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญของการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปรวมทั้งเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงเนื่องจากปัจจุบันไทยได้เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวและจำนวนผู้ฉีดวัคซีนเข็ม3ของจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีอยู่น้อยนะครับแค่20%จึงทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่ม 608 นั่นเองครับ
ดังนั้นค่ะกระทรวงสาธารณสุขจึงใช้ LAAB สำหรับฉีดป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อในผู้ป่วยอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปแล้วก็มีน้ำหนักตัวอย่างน้อย 40 กิโลกรัมให้กับกลุ่มเสี่ยงค่ะเช่นคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะผู้ป่วยมะเร็งผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็ผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายรวมไปถึงผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็กลุ่ม7โรคเรื้อรังที่เข้าเกณฑ์ด้วยเนี่ยค่ะทางนี้ค่ะพอฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปซึ่งเป็นยาแอนติบอดีนะคะออกฤทธิ์ยาวแบบผสมที่สะโพกร่างกายสามารถรับไปแล้วก็นำไปใช้ได้เลยภายใน 6 ชั่วโมงค่ะจึงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่ตอบสนองต่อวัคซีนได้น้อยว่าคนทั่วไปหรือว่าไม่ตอบสนองต่อวัคซีนนั่นเองค่ะเราไปฟังเสียงของผอ.โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชกันค่ะ
ครับ
ครับวันนี้ผมพร้อมทีมบริหารเนี่ยของโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยเราก็เห็นความจำเป็นในการที่จะต้อง กระตุ้นเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วก็ฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือ LAAB เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เปิดประเทศ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะในขณะเดียวกันเนี่ยการฉีดวัคซีนของภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย ก็เข็ม 3 ค่อนข้างน้อย เข็ม 3 เนี่ยทั้งหมดเลยประมาณ 20% แต่ในผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ 25 กลุ่มเสี่ยงก็ประมาณ 28 แล้วก็เข็ม 4 เนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลยไม่น่าจะเกิน 6% ซึ่งพวกนี้เนี่ย พอไม่ได้ฉีดเนี่ยเราดูจากสถิติการเสียชีวิตของโควิดเนี่ยถือว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจาก 608 ครึ่งหนึ่งไม่ได้ฉีดวัคซีน
นั่นแหละค่ะ
ครับผมในขณะที่นายสุพจน์พนังนุวงศ์นะครับอายุ 72 ปีและนางกาญจนีพนังนุวงศ์อายุ 68 ปีซ่องสามีภรรยาที่ได้รับการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเปิดเผยว่าต้องการภูมิคุ้มกันโรคโควิด -19 ให้แก่ตนเองและภรรยาเพราะว่าตนเองเป็นผู้สูงอายุหลังจากรับการฉีดก็ไม่พบอาการผิดปกติจึงอยากให้ผู้ที่มีความเสี่ยงเข้ารับบริการรวมถึงการฉีดวัคซีนของกลุ่มทั่วไปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยครับ ไปฟังเสียงของท่านแล้วครับ
เราฉีดก็ไม่มีอะไร ไม่มีรู้สึกอะไรก็ธรรมดาปกติฮะว่าฉีดไว้ดีกว่า ชีวิตเราสำคัญ <laughs> คนที่ ยังไม่ฉีดก็ให้มาฉีดเสียเพราะว่า มันได้ป้องกันครับ มาฉีดเสียเลย
นะคะคุณลุงบอกแล้วว่าใครยังไม่ได้ฉีดก็ไปฉีดนะคะป้องกันตัวเองแล้วถ้าตัวเองไม่ติดก็ถือว่าเป็นการป้องกันคนในครอบครัวกันนะคะพี่ปะอู
อืม ครับ อืม ครับ